คลิปนี้นะคะมาอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำถามวีซ่าอเมริกา หลายๆคนนะคะมักจะเข้าใจว่าการที่เราไปขอวีซ่าอเมริกาเนี่ยทำไมเขาถึงต้องถามการเดินทางท่องเที่ยวในต่างแดน ตัวนี้คือหลักฐานค่ะ ที่จะยืนกรานว่าเรานั้นเป็นนักท่องเที่ยว หรือบางครั้งค่ะ ถ้าเรามองในแง่มุมจริงๆ คนเราจะไปอเมริกา ค่าใช้จ่ายก็เยอะ เดินทางก็นาน ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่จะต้องเกิดขึ้นในอเมริกาต้องใช้เงินทั้งนั้น แต่เรายังไม่เคยไปเที่ยวประเทศใกล้ๆ หรือเดินทางใกล้ๆในประวัติพาสปอร์ต ก็ทำให้บางครั้งกงสุลก็สงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมอเมริกาจึงเป็นประเทศแรกที่เราอยากไป คำถามนะคะ บางคนอาจจะไม่ถูกตรวจพาสปอร์ต แต่ก็จะต้องถามเราว่า เอ้า เราเคยไปเที่ยวประเทศไหนมาบ้าง ซึ่งก็จะมีสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไม่ต้องขอวีซ่า การไปเที่ยวก็อาจจะเป็น electronic stamp หรือสแตมป์จากตม หรือบางกลุ่มที่เป็นยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ ก็จะมีการขอวีซ่า เพราะฉะนั้นแล้วอเมริกาก็มองว่า อ๋อ เคยผ่านการตรวจคุณสมบัติมาแล้ว ดังนั้นคำถามที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจึงเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับการตัดสินวีซ่าอเมริกาค่ะ